สวัสดีค่ะ จะพาชมสวนน้ำพุของป้าระพีนะคะ อยู่ที่ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็ปลูกดอกไม้เพื่อความสวยงามนะคะ ตรงนี้หน้าสวนนะคะ ป้าพีปลูกต้นลำไยขาวเวียดนามด้วยนะคะกำลังออกช่อนะคะ ต้นสูงประมาณ3 เมตร แล้วก็มะม่วงเบานะคะ ต้นลำไยคริสตัลกำลังออกช่อ จึงเลยตอนไว้นะคะ นี่ก็ปลูกเพกาลิ้นฟ้า มีปลูกพยุงแทรกด้วยกำลังสวย ตะขบยักษ์นะคะ แก้วมังกรสีแดง เนื้อสีแดงหวานเจี๊ยบเลยนะคะ อร่อยมาก ปลูกอยู่ประมาณ9ต้นนะคะ มะนาวยักษ์เป็นมะนาวทวายออกลูกทั้งปีนะคะ ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำนะคะ แบล็คเบอร์รี่ peanut butter โกจิเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ อันนี้พันธุ์แม่ช่อนะคะ ราสเบอร์รี่ มะยม ฝรั่ง เอ้ย น้อยหน่า น้อยหน่าคลั่ง เชอร์รี่โมย่า หรือน้อยหน่าออสเตรเลีย มะม่วงพันธุ์สีม่วงนะคะ อินทผลัมสีแดง ส่วนใหญ่ก็ปลูกมะนาวนะคะ เก็บมะนาวเก็บผลผลิต ก็ทั้งเอาไปทำบุญที่วัดสังฆทาน แล้วก็ใส่ถุงนะคะ ขายถุงละ10 บาท วางขายไว้ที่คอนโดของป้าพีนะคะ ก็วางกระป๋องไว้ ใครซื้อก็เก็บใส่กระป๋อง เอาเงินใส่กระป๋องนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ จบ